มาพามาชมขั้นตอนการทำงานนะครับ ใช้สี Dry Magic นะฮะ ดี เอ็ม หนึ่ง และ ดี เอ็ม สอง นะในการทำหินเทียมนะครับ สีตัวนี้จะออกฤทธิ์นะฮะทำปฏิกิริยาทันทีที่โดนเนื้อปูนนะฮะสังเกตนะฮะ อ่าตอนนี้ผมลงรอบที่สองนะครับ ถ้าอยากให้สีขึ้นไวก็ใช้แปรงในการทำงานก็จะขึ้นยิ่งขึ้นเร็วกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมพ่นในรอบที่สองนะฮะจะให้งานที่มีความสมจริงมากๆนะครับ อ่าเห็นไหมฮะอ่าพ่นเข้าไปในซอกหลืบครับ อ่า ตัวนี้คือปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ปั้นเป็นหินเทียมขึ้นมานะครับโดยปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ใช้ฟอกกี้ครับผสม หัวเชื้อสีเนี่ยตอนนี้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กับ น้ำดื่มประมาณครึ่งแก้วนะฮะก็จะได้สีโทนนี้นะครับนะ นะ สังเกตที่ชิ้นงานนะนะผมพ่นให้ดูเลยว่ามันแทบจะ เปลี่ยนสีของปูนภายในทันทีที่